มาเว้าถึงหม่องที่มันอยู่ในน้ำนี่ครับ หม่องปัญหามัน มันต้องเปลี่ยน แต่น้ำขี้กบก็เน่าเหม็นพอตายแล้วเนาะครับพี่น้อง แล้วมาเจอแมงเม่าเน่าใส่อีก โอ้ย มื้อหนึ่งเปลี่ยนอยู่สองเทื่อพุ้นล่ะครับพี่น้อง แต่ผมมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือ อยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง จะเห็นน้ำบ่าวฉลามมันจะเป็นสีที่บ่เขียวนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผมสามารถเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ กบกินบ่เบิด หอยเชอรี่จะกินพวกพวกนี้แทนครับ แล้วเฮ็ดให้หอยเชอรี่นี่อ้วนโตใหญ่สีเปล่งปลั่งนะครับ หอยเชอรี่มันจะกินมื้ออื่นเช้าครับ ตอนนี้ก็กินคือกัน แต่ว่ามื้ออื่นเช้ามันจะกำลาบเรียบเลย บ่เกินเที่ยงเสร็จอับยับครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคดีๆ นำมาฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ อย่าลืมเอาไปทดลองใช้นะครับ ว่ารับรองว่าสิคิดฮอดผมเลยนะครับ การเก็บถนอมอาหารแมงเม่าครับ ฟังเบิ่งแล้วก็เป็นเรื่องตลกเด้อครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ เฮาก็เอาน้ำใส่ มาเห็นวิธีนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง รับรองว่าบ่มีหยังเสียหายครับ แมงเม่าก็ได้ฟรีเนาะครับเนาะ จั่งใดมันก็บินเข้าหาไฟอยู่แล้ว ใช้มันให้เป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตร มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเทคนิคดีๆ สำหรับการเก็บแมงเม่าไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเฮากินเด้อครับพี่น้องเด้อ แน่นอนล่ะครับพี่น้องครับ แมงเม่าย่อมบินเข้ากองไฟเด้อครับพี่น้องครับ นี่คือบ่าวฉลามมาสาธิตให้เบิ่ง พี่น้องขอแค่มีกะลังนะครับ หนึ่งถึงสองสามใบนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับ แมงเม่านะครับ นี่พอเฮาปิดไฟทั้งเบิดไว้ เหลือไว้ไฟฮุ่งๆ จักหนึ่งหลอดครับ แล้วก็เขาจะมารวมตัวอยู่นี่นะครับ พอเฮาเอาไฟลงกะลัง เขาจะบินลงลังทั้งเบิดเลยเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็เอิ้นหมู่มาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่คือนะครับ เป็นเทคนิคนะครับที่เฮาเก็บนะครับ เก็บแบบใด ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอนี้จบนี่ พี่น้องจะได้ไอเดียเลยเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันใช้ได้อีหลี บ่าวฉลามก็ใช้วิธีนี้แหละครับพี่น้องครับ เอาไว้นะครับ ใช้ในสวนของเฮานะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ให้กบ ให้ไก่นงไก่น้อยไก่ใหญ่กินได้เบิดครับ นี่เห็นบ่ เวลาเฮาดึงขึ้นดึงลงนะครับ สำหรับแสงไฟมันจะบินนำเฮาไปเบิดเลยนะครับ แล้วก็จะมารวมตัวกันอยู่นี่ นี่คือข้อดีเด้อครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ว่าอิหยังเกิดขึ้นนะครับ นี่พอเขารวมตัวกันแล้วปุ๊บเด้อครับพี่น้อง เฮาจะมีความรวดเร็วแหน่จักหน่อยก็คือเฮาจะเอาฝาถังครับพี่น้องครับ มาปิดเขาไว้นะครับ เขาจะบินออกมาบ่ได้บัดทีนี้ครับพี่น้อง แมงเม่านี่เวลาเขามาบินตำไฟเด้อครับพี่น้องครับ บินชนไฟนี่เฮ็ดให้ปีกเขาหลุดนะครับ พอปีกหลุดนี่ก็จะย่างกัดก้นกันนะครับ ต่อดากกันต่อก้นกันนี่ หาที่อยู่ใหม่ ที่อยู่อาศัยเป็นพ่อพญาแม่พญาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ วัฏจักรของเขานะครับ นี่ผมจะปิดอย่างรวดเร็ว แล้วก็เอาถังใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราต้องเอาไฟขึ้นสูงๆ เพื่อให้หมู่เขาเห็นนะครับ มันจะตามกันมานะครับ มันจะมา เพราะว่าแมงเม่านี่เป็นอีหยังที่คนรำคาญที่สุดนะครับ ปีกเขานี่หล่นใส่เฮือนก็ โอ้ย ปัดแล้วก็ยังอยู่หม่องเก่านะครับ ว่อนไปว่อนมาอยู่ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ช่วงที่เขาออกนี่ก็ทุ่มนะครับ ไปหา 2 ทุ่มนี่แหละครับ พอหนหวยนี่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิกินข้าวแลงข้าวงายกันนี่แหละครับ อยู่นี่ก็เช่นกันครับพี่น้อง แม่นให้ไก่กินรอบเดียวก็อกแตกตายครับพี่น้อง สุดท้ายก็เน่าถิ่มซื่อๆ วิธีนี้จะซ่อยให้พี่น้องเก็บไว้ได้ดนๆ นะครับ นี่ถังใบใหม่มาแล้ว ใบเก่าก็อยู่หั่นล่ะครับ รอสักประมาณนะครับ เฮาจะใส่นี่ก็คือมื้ออื่นเช้าได้เลยเด้อครับพี่น้องครับ แบบสดๆ เลย ปีกเขามันจะหลุดออกเองครับพี่น้อง ปีกมันจะย่างไปย่างมา มันจะหลุดออก บินออกบ่ได้บัด ถังก็มื่นนะครับพี่น้อง นี่คือ <laughs> เฮาเก็บไว้ได้แบบยาวๆ เลย เอาไว้ในที่ฮ่ม อย่าให้เขาตากแดดนะครับ เขาก็จะอยู่หั่นล่ะครับพี่น้อง พวกนี้บ่จำเป็นต้องกินอาหารนะครับ ในระยะเวลา 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นี่เอาไว้ได้สบายนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขามีไขมัน แล้วก็มีไข่พร้อมที่จะไปวางไข่อยู่แล้ว คือโตที่มันสมบูรณ์ครับ เป็นแบบนี้ นางพญากับพ่อพญาเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ปึ๊บ แล้วก็เห็นบ่ มันก็จะบินขึ้นมาจังซี่แหละครับ แล้วก็แตกฝูง <laughs> นี่ครับ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้เด้อพี่น้อง พี่น้องสิบ่ผิดหวังเลยนะครับ ขอแต่มีกำลังนะครับ แล้วก็มันปีนขึ้นบ่ได้นะครับพี่น้อง มันก็มื่นเล่นอยู่ตามหมู่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเอาน้ำมาใส่นี่มันจะเน่า เป็ดไก่เฮามันกินนำบ่ทันครับ ปัญหามันนั่นล่ะครับพี่น้อง มันใช้ประโยชน์บ่ได้เต็มที่ วิธีนี้ก็คือเฮายังเอาไปให้ไก่น้อย เอาไปให้สัตว์เฮากินหยังโตเป็นๆ แล่นกุดิกกุดิกอยู่นะครับพี่น้องครับ ส่วนที่มันหลงเหลือออกไปกับยามมื้อเช้าไก่มันก็กินของมันเองแหล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้คือเฮาเก็บให้กินอีกครับพี่น้อง แม่นเปิดให้กบ กบก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เน่าน้ำเสียถิ่มซื่อๆ นะครับ เอาวิธีนี้ไปใส่นี่คือ โอ้ ยิ้มเลยล่ะครับพี่น้อง เป็นอาหารโปรตีนอย่างดีเลยครับพี่น้อง อาหารจากอากาศนะครับพี่น้อง นี่สายไฟเฮาก็โยกขึ้นโยกลงจังซี่แหละครับ ม้วนใหม่ก็เข้ามาอีก ติดกับดัก พอถังเฮานะครับพี่น้อง สามถังแม่นบ่ มันอาจจะบ่เพียงพอนะครับ เฮาก็ถอนใส่กันบัดนี้ครับพี่น้อง ถอนใส่กัน เพราะว่าอยู่นี่บ่าวฉลามก็จะมีหลายถังนะครับ พอดีซื้อมาเฮ็ดงาน แมงเม่าออกมาก็เลยนำไอเดียนี้มาสู่พี่น้อง พี่น้องมีสามถัง สองถังก็ได้ครับ ช่วงที่เฮาจะเปลี่ยนถ่าย เฮาก็ปิดไฟไว้ก่อนนะครับ เขาจะบ่บินขึ้นพร้อมกันนะครับ พอนะครับ นี่ครับพี่น้อง พอระยะประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ปีกเขาจะหลุดออกเบิดแบบนี้นะครับ ถ้าพี่น้องมีหน่อยถัง มันจะหลุดปีกออกเองมันดอก แล้วก็ถ้ามันบ่ทันหลุดนะครับ ถ้ามันเข้าหลาย เฮาก็ปิดไฟแล้วก็ค่อยเทนะครับ มันจั่งบ่บินออกเบิด นี่เห็นบ่ มันจะเป็นโตนี้แมงเม่า บ้านผมเอิ้นแมงเม่าขี้หมา โตน้อย นี่ครับพี่น้อง เหลือแต่ปีกไต่ขึ้นไปไสก็บ่ได้บัด ได้โตสดๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากเอ่ยคำบรรยายนะครับ แหล่งอาหารโปรตีน ถืกใจคนเลี้ยงไก่น้อย ไก่ใหญ่ ไก่บงไก่บ้านนะครับ เป็ดคงเป็ดไข่นะครับ กินแล้ว โอ้ ไข่แดงจึ่งขึ่งนะครับ เป็นแหล่งโปรตีนอย่างดีเลย นั่นเห็นบ่พี่น้อง นี่ก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เด้ บ่บิน บินได้จั่งใด ปีกหลุดออกไปเลยเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้บ่ทันหลุดนะครับ เฮาก็เทท่อนกัน มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวก็หลุดออกเบิดครับ มันก็ทยอยหลุดออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขามาหาไฟก็เพื่อจะให้ปีกเขาหลุด เพื่อจะไปจับคู่แล้วใช้ชีวิตนะครับ ไปหาเจาะเฮือนเจาะซานพี่น้องต่อไปนะครับ เป็นวงจรต่อไปแบบนี้นะครับพี่น้อง เฮาก็เล็งเห็นว่าหม่องนี้มันพอสิต่อยอดได้นะครับ เอาไว้ให้ไก่น้อย เอาไว้ให้ไก่ เป็ดอิหยังเฮาไว้กินได้หลายมื้อครับ แล้วก็สดๆ พร้อม โดยปกติแมงเม่ามันก็บ่ได้ออกคู่มื้อนะครับพี่น้อง สูตรเก็บนะครับ ถนอมอาหารสำหรับสัตว์ เบิ่งเดี๋ยวบ่าวฉลามซื้อกะลังมา โอ้ หลายกะลังเลยนะครับ โอ้ ทอดหนึ่งนี่ ทอดใส่กันเบิดนี่ได้หลายเติบเด้อครับ ทอดเด้อครับ บ่แม่น <laughs> ถอนเด้อครับ บ่แม่นทอด <laughs> แต่ก่อนนี่แมงเม่าใหญ่นี่เอาไปกินก็ได้เด้อครับพี่น้อง เอาไปทอด เอาไปหยังนี่แหละเนาะ บางคนเขากินนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบแล้วบัดนี้ เห็นบ่ แมงเม่า ถ้าเป็นแมงเม่าใหญ่นะครับ นี่ก็สิได้หลายกว่านี้ ตัวนี้มันเป็นแมงเม่าน้อยนะครับ ทุกกะลัง เห็นบ่ มันจะสลัดปีกออกนะครับ มันสิบินว่อนอยู่ในถังนั่นแหละครับ ช่วงที่เฮาจับใหม่ๆ พอมันบิน พอมันตำกันไปกันมา ปีกมันก็หลุดครับ พอหลุดก็เรียบร้อยครับ น่า เป็นอันนี้ของเฮาไปเลยครับ เป็นอาหารโปรตีนสูง เสริมให้สัตว์เลี้ยงของเฮา โอ้ เบิ่งติครับพี่น้อง มื้อก่อนนี่เอาฮางน้ำเด้อครับพี่น้อง มาแช่ไว้ก็ว่ามันสิได้หลาย มันก็ได้หลายอีหลีแหละครับพี่น้อง มันจมน้ำมันก็ขึ้นบ่ได้ แต่ปัญหาคือมันกินบ่ทัน มันกินบ่ได้ ถ้าได้แบบนี้เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย บ่แม่นมดคันไฟบัด โอ้ เบิ่งติล่ะครับ คันได้แบบนี้ก็คือมันได้สดๆ ไงครับพี่น้อง สดๆ ดิ้นกระแนวกระแนว เอาไปให้กบกินรอบหลังก็ได้บัด เอาไปให้กบกิน เอาไปให้เป็ดไก่กิน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน้าแดงอ่องตองเลยนี่ ปวกเนาะ แหล่งโปรตีนครับ เป็นทั้งสมุนไพรในโตเด้ครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นว่าให้กินหลายมันสิเมา อันนี้บ่แน่ใจเด้อครับ เพราะว่าบ่าวฉลามมีเท่าใดก็คือบ่พอเท่าละ นี่ครับ กินแล้วอ้วนนะครับ หน้าแดงอ่องตองนะครับ ผู้เนี่ยเบิ่งแม่นมดคันไฟบัด เอา ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ นี่เห็นบ่ แมงเม่าขี้หมา แมงเม่าน้อยนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ปีกเขาก็เริ่มจะสลัดนะครับ เดี๋ยวมันฮอดมื้ออื่นเช้านี่สลัดออกเบิดครับ แล้วพี่น้องส่วนใหญ่สิใช้วิธีนี่ครับ เปิดนะครับ ลงน้ำลงหยังเลย ให้กบให้ปลานะครับ พี่น้องเชื่อผมบ่ว่าเปิดให้ปลานี่บ่ค่อยลงเด้ เขาก็แนมเห็นคือกันนะครับ เปิดให้ปลาให้กบนี่ ถ้าบ่หลายอีหลีสิบ่ลงนะครับพี่น้อง ถ้ามีไฟอยู่อีกที่หนึ่งนี่พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง มันสิไปลงหม่องบ่มีน้ำนะครับ นั่นคือเป็นโอกาสของเฮาที่เฮาจะเก็บเขานะครับ นี่เฮาปิดไฟไว้เบิดนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะมาลงนี่นะครับ แล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่มันออกหลายแฮงนะครับ บ่าวฉลามก็เปิดใส่ให้กบ เพื่อสิให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ สำหรับผู้ใดเลี้ยงกบนะครับ เป็นแหล่งอาหารนะครับ พู้นนะ โดด นี่คือความจริงครับพี่น้อง ความจริงที่บ่เคยปิดบังนะครับ ก็คือเฮาเปิดให้สัตว์กิน พวกสัตว์ตาโปหมู่นี่ผัดบ่กิน มันกินพอกระเทินนี่นะครับ เหลือเต็มน้ำอยู่บัดนี่ครับ เหลือก็บ่กินได้บัด ก็เน่าได้บัดนี่ ยามมื้อเช้าก็เน่านะครับ นี่จับเต็มเลยครับพี่น้อง เต็มอาญะเลยนะครับ นี่คือแมงเม่าใหญ่ครับ ให้เบิ่งนะครับ สองแบบเลย มาหันแมงเม่าน้อย ทีนี้เป็นแมงเม่าใหญ่ แล้วผมก็จะเปิดให้ไก่นะครับ ส่วนไก่นี่ของผมนี่บ่พอดอก เพิ่นเอาพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ นี่เต็มว่อนเลยนะครับ เต็มแผ่นดินเลยคือกันนะครับ มีอยู่ทุกหม่อง ไฟล่อแมลงตัวนี้แฮง ไฟแมงดานี่แฮงจังแฮงครับพี่น้อง <laughs> เต็มอาญะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหม่องเก็บนะครับ แมงเม่านะครับ อีกหม่องหนึ่ง มาเว้าถึงหม่องที่มันอยู่ในน้ำนี่ครับ หม่องปัญหามัน มันต้องเปลี่ยน แต่น้ำขี้กบก็เน่าเหม็นพอตายแล้วเนาะครับพี่น้อง แล้วมาเจอแมงเม่าเน่าใส่อีก โอ้ย มื้อหนึ่งเปลี่ยนอยู่สองเทื่อพุ้นล่ะครับพี่น้อง แต่ผมมีวิธีอย่างหนึ่งก็คือ อยู่นี่เห็นบ่พี่น้อง จะเห็นน้ำบ่าวฉลามมันจะเป็นสีที่บ่เขียวนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผมสามารถเลี้ยงหอยเชอรี่ได้ กบกินบ่เบิด หอยเชอรี่จะกินพวกนี้แทนครับ แล้วเฮ็ดให้หอยเชอรี่นี่อ้วนโตใหญ่สีเปล่งปลั่งนะครับ หอยเชอรี่มันจะกินมื้ออื่นเช้าครับ ตอนนี้ก็กินคือกัน แต่ว่ามื้ออื่นเช้ามันจะกำลาบเรียบเลย บ่เกินเที่ยงเสร็จอับยับครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคดีๆ นำมาฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ อย่าลืมเอาไปทดลองใช้นะครับ ว่ารับรองว่าสิคิดฮอดผมเลยนะครับ การเก็บถนอมอาหารแมงเม่าครับ ฟังเบิ่งแล้วก็เป็นเรื่องตลกเด้อครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ เฮาก็เอาน้ำใส่ มาเห็นวิธีนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง รับรองว่าบ่มีหยังเสียหายครับ แมงเม่าก็ได้ฟรีเนาะครับเนาะ จั่งใดมันก็บินเข้าหาไฟอยู่แล้ว ใช้มันให้เป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า หวัดดีครับพี่น้องครับ